การเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook นะคะ เป็นขั้นตอนที่ทำง่ายปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่าน ใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook นะคะในการเพิ่มไลค์และวิธีนี้นะคะถูกต้องตามหลักของ Facebook ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำไปแล้วนะคะ account ไม่โดนเด้งไม่โดนแบนแน่นอนค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็เป็นร้านค้าอันดับหนึ่งเลยค่ะ ที่รับปั้นการตลาดแบบครบวงจรนะคะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook กันค่ะ ส่วนคนไหนนะคะ พร้อมแล้วอย่าไปรอช้าไปดูพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เรามา add เพื่อนกันก่อนค่ะ ที่โปรแกรม LINE พิมพ์ at sign follow mk นะคะ อย่าลืมพิมพ์ at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ ใครพิมพ์ไม่เป็นสามารถดูด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ วันนี้อุ้มจะใช้บริการปั๊มไลค์ Facebook ค่ะ
และนี่ก็คือราคาไลค์ Facebook นะคะเพื่อนๆ โปรไลค์ Facebook นะคะ ต่างชาติเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ไลค์ค่ะ วันนี้เราก็จะลองซื้อ หนึ่งร้อย ไลค์กันก่อนนะคะ พอเราเลือกโปรเสร็จนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการจ่ายเงิน ให้เพื่อนๆนะคะเซฟรูปภาพนี้ลงเครื่องค่ะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code เมื่อโอนเงินเสร็จนะคะ ก็อย่าลืมแจ้งสลิปเนาะ หลังจากนี้นะคะแอดมินก็จะเริ่มงานให้เราทันที ขั้นตอนต่อไปนะคะแอดมินเนี่ยก็จะขอลิงก์โพสต์ Facebook ของเราค่ะ ขั้นตอนนะคะให้เราไปเปิดโปรแกรม Facebook ขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกรูปหรือเลือกโพสต์อะไรก็ได้มาหนึ่งอันค่ะ ที่ต้องการจะเพิ่มไลค์ จากนั้นนะคะกดคำว่าแชร์ค่ะ แล้วก็มองหาคำว่า copy link เท่านี้นะคะก็คัดลอกลิงก์เรียบร้อยแล้วค่ะนำลิงก์แบบนี้นะคะ ไปส่งในแชทได้เลยค่ะ ก่อนทำการปั๊มไลค์นะคะแอดมินจะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของเราเนี่ยเริ่มต้นที่เก้าไลค์นะคะ ระหว่างรอยอดนะคะ ให้เรา refresh หน้าจอแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการ refresh ตัวเลข และแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดก็ขยับขึ้นเป็นที่หนึ่งร้อยไลค์แล้วค่ะ
สรุปแล้วนะคะ รอยอดไม่นานเลยค่ะ ยอดขึ้นไวมากเลยนะคะ หลังยอดขึ้นครบนะคะแอดมินก็จะทำการส่งงานแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการ confirm ค่ะ ว่ายอดขึ้นครบตามที่ซื้อค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ใน Facebook ว่าจำนวนไลค์ Facebook นะคะ เพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ แล้วก็จากที่จับเวลานะคะ หนึ่ง นาทียอดไลค์เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ หากคนไหนสนใจอย่ารอช้านะคะ สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE at sign follow mk รายละเอียดตามด้านล่างเลยนะคะ เอาละค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ